สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แพร่นะคะ Hello everyone Welcome to my channel Thai-Wales หลานย่า อยู่ที่แพร่นะคะ วันนี้ Phae Muang phi ค่ะ Phae Muang phi ไปกันเลย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน โอ้ เดินไปไกลแล้ว เจออะไรบางอย่าง นี่คือ นี่คือ น่าจะเป็นบ่อน้ำ โอ้ สูงมากเลยนะ เสาดิน เขาเรียกว่าเสาดินนะคะ เสาดิน เสาดินนะคะ เสาดิน เขาบอกว่าต้องเดินในเส้นทางนะคะ ห้ามเดินออกนอกลู่นอกทาง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน คุณ where now where you now
ผมลืม
คุณคุณลืม
<laughs> Rocks. Two million years old.
ผู้ไม่เรียนเยอะโอ้ย
สองล้านปีแล้ว
สองล้านปีแล้ว จังหวัดอะไร
จังหวัดแพร่ครับ
โอเค แพร่ โอเคค่ะ จะว่าเห็ดก็ไม่ใช่นะคะ เขาเรียกว่าเสาดินนะคะ เสาดิน เสาดิน โอเค แวแวแว สแตนเลย โอเค อยู่ที่จังหวัดแพร่ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปข้างบนกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะจ๊ะ ครั้งแรกที่ได้มา เฮ้ย เดินขึ้นนี่เมื่อยเมื่อย เมื่อยจริง หอบเลย ก็หอบ เมื่อย โอ้เดินขึ้นละทางชัน ทางลาดชันเนาะมันเมื่อย คุณเหนื่อย คุณเหนื่อย คุณเหนื่อยไหม คุณเหนื่อยไหม <laughs> คุณเหนื่อย <laughs> โอ้ my god Looking view. เดี๋ยวนะ one minute นะ โอ้ เขาไม่ให้เดินไป อันตราย บ่อน้ำบ่อน้ำ บ่อน้ำ พาพอเลย จ้า มาถึงผา ผาพอเล่ ผาพอเล่ ภาษาไทยก็ผาดู ดูแลดูแล ผาพอเล่ เดินขึ้นจากที่ที่ต่ำสู่ที่สูงโอ้เมื่อย นี่นะคะผาพอเล่ ค่ะ เดี๋ยวดูวิวข้างล่างนะค่อยๆไปดูนะโอ้ หวาดเสียว ต้องอยู่ในกรอบด้วยนะคะเพราะว่าเขาไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง สวยนะ ใช่ เนี่ย จับโทรศัพท์ดีๆก่อนนะ โทรศัพท์ตกเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้โพสต์ <laughs> เอาจริงๆเอาโทรศัพท์ตกเดี๋ยวไม่ได้โพสต์ นะ สวย โอเคก็เดี๋ยววิดีโอมาให้ดูใหม่นะคะ สวยงามมากเลย See you next time bye แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะทุกคน เอ็ดดี้บ๊ายบาย บายบาย ผาเหรอผาพอแหล่ ผาพอแหล่ I hope you enjoy video. Thank you for you watching. Thank you for your subscribe. See you next video. Bye.